สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR ครับวันนี้ที่คุณเห็นแบบนี้ที่จอดอยู่ข้างหลังผมนี้ผมเอามาขายนะครับเคยเอามาโชว์แล้วครับสิ้นเดือนไม่มีตังค์จ่ายแบงค์ฮะก็เลยต้องขายยังไงรีบซื้อกันนะครับก่อนที่ผมจะไม่มีตังค์จ่ายแบงค์นะครับคือร้อนอะว่าง่ายๆช่วงนี้ร้อนนะครับ
เออ ออกแนวนี้ซะแล้ว
รถคันนี้บอกว่าแบบนี้ครับณปัจจุบันเป็นรถยอดนิยมสำหรับวัยรุ่นไทยมากๆแต่ที่สำคัญกว่านั้นมันต่อยอดได้เยอะในเรื่องของความแรงในเรื่องของการ modify ในเรื่องของความสวยงามตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆครับรถรุ่นนี้คือรถอะไรเดี๋ยวเรามาเจาะลึกพร้อมๆกันครับมา ไอ้นี่มันคือยี่ห้อ
ครับผม Volkswagen
รถรุ่นนี้นะครับชื่อว่าโฟล์คกรอป
โฟกัส
มันจะมีใหญ่กว่านี้ในอีกร่างหนึ่งคือรถที่เรียกว่ายี่ห้อ Volkswagen ชื่อรุ่น Scirocco
โอ้
ใช่
ขับเองแท้ๆด้วยนึกซะนานเลย
เย้ย
อย่างนี้มันคือยี่ห้อเดียวกันแต่นั้นมันคืออีกร่างหนึ่งที่มันใหญ่
ครับ
segment ที่ใหญ่กว่านะครับแต่นี้จะเป็นรถขนาดเล็กลงมาหน่อยแต่ใช้หัวใจตัวเดียวกันคือ
ใช่แล้ว ครับ
2.0 มันเลยมีรหัสที่ว่าตัวนี้ GTI ออปชั่นในรถรุ่นนี้นะครับก็จะมีไปด้วยพูดถึงออปชั่นเดิมโรงงานก่อนนะ X Sunroof
TI อ่า สรุปครับ
และตัวนี้นะครับเป็นปี 2011 ซึ่งตัวนี้ยังไม่ minor change
ยังครับยัง
แต่ถ้าคุณอยากให้มัน minor change ไม่ยากเปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายตอนนี้เราเปลี่ยนไฟท้ายมาแล้วเป็น
ก็เปลี่ยนครับ
minor change แล้ว
ครับมาพร้อมกับล้อขอบ 18ครับผม
ล้อเป็นล้อแท้ จับโช้คเป็นโช้คเทียน
โอ้
อ่ะงั้นกูถามแบบนี้
อ่ะ
T E I N มึงอ่านว่า
เทียน
อ่ะเทียนแต่ถ้ามันแยกกันออกมาเป็น
อ่ะ
T E
เท
เว้นวรรค
อ่ะ
I N อ่านว่า
เทอิน
เทอินได้โช้คยี่ห้อนี้เลยชื่อยี่ห้อว่า
เทียน
เทอินเทอินเทอิน
เอ้า
T
อ่ะ
E I N มึงอ่านว่า
เทียน
อ่ะเทียนโช้คยี่ห้อนี้เลยชื่อยี่ห้อว่า
เทียน
เทอิน <laughs> มันเป็นโช้คสีเขียวแล้วกันมึงจะเรียกว่าอะไรก็ได้
อ่ะเอาสิ <laughs> โอเค
ยี่ห้อเทอินครับตกแต่งด้วยลิ้นหน้านะครับอ่ะฮะเรามาดูท้ายรถกันบ้างดีกว่าว่ามันสามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับรถคันนี้เอ้ยหลายคนถามว่าอ้าวแล้วที่เปิดอยู่ไหนบางคนก็บอกอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้บ้างรถที่มันเป็นแฮชแบ็กแบบเนี้ย
ใช่ครับ ไป ครับ
มันจะเปิดแบบนี้เดี๋ยวแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมบางตัวก็กดปุ่ม
อืม
แต่ตัวนี้ไม่บางคนแม่งไม่รู้นะคนที่ไม่เคยเล่นรุ่นนี้มันไม่รู้เปิดยังไงเอ็กเปิดให้ชาวบ้านดูหน่อย
ไม่รู้ ใช่ นี่
นี่
มันจะเหมือนมินิ
มันต้องกดอย่างนี้นะกดอย่างนี้
ใช่
อ่ะแล้วก็ง้างขึ้นมานะครับข้างหลังสามารถใส่ของได้เป็นรถขนาดเล็กก็จริงแต่ผมว่าใหญ่นะเนี่ยที่เก็บของข้างหลังโอเคเลยนะ
ใหญ่ใหญ่
body ไม่เคยชนแน่นอนนะครับในส่วนต่อมาเห็นปลายท่อแบบนี้เป็นปลายท่อทรง Akrapovic
อาคาโปวิกใช่
ได้ครับเดินท่อมาจากพี่อาร์ตท่อซิ่ง
ครับผม
รู้จักกันอยู่แล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงจรัญ13 ผมมีความรู้เรื่องโฟล์กรอปน้อยมากข้อมูลบางข้อมูลอาจจะผิดนะผมไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยมันเรียกไฟท้าย
ฮะ อืม
minor change หรือเปล่า
อ่า
แต่ผมไปเทียบกับ minor change อ่ะใช่มันคือตัวนี้บางคนเขาเล่นลึกๆบางทีเขาแบบเขาจะรับฟังของพวกนี้ไม่ได้เราเข้าใจแต่ว่าอยากให้เข้าใจเราสักนิดนึงว่าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เรารู้แค่ว่ารถรุ่นนี้มันเอามาแล้วมันจูนได้มันแต่งเพิ่มได้อะไรได้เราก็เลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยลูกค้าเรามีอย่างนี้หรือเปล่า
มันใช่ อ่า ครับ ครับ
คันนี้เป็นคันที่มาคันที่2ที่เราเคยขายคันที่ 2ใช่ครับอ่ะเราไปดูภายในกันบ้างครับไป
คันที่สองใช่ ครับผม
มาถึงภายในกันบ้างครับรถรุ่นนี้เป็นรถที่ขนาดเล็กก็จริง
ครับ
X สูงเท่าไหร่
ร้ 182
เป็นไงบ้าง
มันกระชับนะ มันไม่ได้ว่าแคบจนเกินไป
รถรุ่นนี้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบเบี้ยวมันจะไม่กลมแบบ 100% ถามว่าทำแบบนี้ทำไมเพราะว่าไอ้รถรุ่นนี้พวงมาลัยมันจะใหญ่ความรู้สึกของผมคนเดียวนะพวงมาลัยมันวงเขาเรียกว่าเส้นรอบวงมันใหญ่อะ
ครับ อืม ครับ
พอมันใหญ่เสร็จปุ๊บอะครับมันทำให้การลุกเข้าออกลำบาก
ติด
สมมุติว่าเอ็กลองวาดขาออกมาเหมือนจะลงรถปุ๊บ
อืม
แล้วลองคิดดูว่าในจังหวะที่วาดถ้ามันเป็นกลมอยู่อย่างเงี้ย
ถ้าเป็น มันก็จะติดขา
มันก็จะติดขาใช่คราวนี้พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บมันทำให้เราขึ้นลงได้สะดวกมากขึ้นนะครับกับพวงมาลัยนี้นะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็มีปุ่ม
ใช่ครับ
multifunction ทั้งซ้ายและขวาแล้วก็มีปุ่ม paddle shift แล้วนี้เป็นหัวเกียร์กลมนะครับแล้วก็มีหน้าจอ Android ใช่ไหมเอ็ก
ใช่แล้วครับ
แล้วก็เป็นแอร์แบบดิจิมอนแล้ว
ดิจิตอล
ดิจิตอลแล้ว
โอ้
ก็จะมีคำถามว่าอ้าวแล้วรถขนาดเล็กของรถยุโรปแบบนี้คนข้างหลังนั่งได้ไหม
นั่งได้ไหม
ลองดูครับมาเอ้ยอยู่ในเกณฑ์นั่งได้ นั่งได้เลยนั่งได้เลยแต่ถามว่ามันจะแบบสบายขนาดนั้นไหมเอ็กคำตอบคือไม่นะถูกปะคำตอบคือไม่เนี่ยมันจะชิดแบบนี้แบบนี้แต่ถ้าถามว่าเนี่ยก็โอเคก็คือรถปกติทั่วไป
ไม่ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีช่องแอร์ข้างหลังต่อให้เป็นรถขนาดเล็กนะแต่เขาใส่ใจเรื่องช่องแอร์ข้างหลังเห็นไหมแต่พี่เชื่อว่าพอมันอยู่ในยุโรปอะมันอาจจะเป็นแบบเรื่องของฮีเตอร์มากกว่าปะเพราะว่าบ้านเรามันเป็นเมืองร้อนอะแต่บ้านเขาเป็นเมืองหนาวก็อาจจะแบบเนี่ยมีปุ่มฮีเตอร์เห็นไหม
ถูก ใช่ใช่ใช่
ที่เขามีช่องแอร์ข้างหลังก็เพื่ออำนวยความสะดวกเรื่องของความร้อนบ้างก็ได้ผมว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับภายในรถคันนี้สวยเป็นภายในดำเอ้ยนี่ข้างหลังมีไฟด้วยนะครับโครงผ้าหลังคาไม่มีย้อยนะครับภายในสวยจะมีถ้าจะให้ตินะครับก็จะคือจะติตรงมือจับฝั่งคนซ้ายแต่ว่าเราขอไปสภาพนี้เพราะมันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับอยากให้ทุกท่านรับได้เพราะว่ามันเป็นรถมือสองที่มันเป็นตำหนิเสน่ห์ดีกว่าเขาเรียกตำหนิเสน่ห์ครับรถรุ่นนี้เสน่ห์ของมันอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเสียงของท่อเวลาเปลี่ยนเกียร์มันจะอารมณ์แบบว่า
ถูกต้อง ใช่แล้วครับ
เหมือนซุปเปอร์คาร์เหมือนซุปเปอร์คาร์
จะมีตดๆหน่อย
ใช่แต่ต้องบอกก่อนนะรถคันนี้มันสามารถเอาไปจูนเพิ่มเติมได้เดี๋ยวเราจะเบิ้ลให้ฟังสักทีหนึ่งเอ็กลองเบิ้ลดู
ครับผม
เบิ้ลอีกหน่อย อ๋อ เป็นไง ไม่กูเหม็นควันที่ผายเฮียงอๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะอ้าวเดี๋ยวเราไปดูภายใต้ฝากระโปรงครับว่ารถนี้ใช้หัวใจอะไรครับป้ายและนี่คือหัวใจของมันครับและนี่คือเครื่อง 2.0 GTI ครับรหัสของมันไม่รู้ใช่ TSI เนี่ยย่อมาจาก
ไม่
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วจะพูดทำไม
กูไม่รู้กูเห็นมันวางอยู่อ่ะฮะ
ผมก็อุตส่าห์ไม่ยุ่งกับมัน
แต่รู้แค่เพียงอย่างเดียวว่ารถคันนี้นะครับมันคือตัวกรองอากาศของ APR เรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่าเจ้าของรถก่อนที่เขาจะขายเราเนี่ยนะครับเขามีโครงการว่ารถคันนี้ยังไม่เคยจูนเลยตอนที่เขาซื้อมานะครับจากเจ้าของมือแรกนะครับรถคันนี้เป็นรถเดิมสนิทเขาเรียกว่ารถเดิมโรงงานและรถคันนี้ไม่เคยแต่งมาก่อนเลยเพิ่งมาแต่งที่เจ้าของมือสองนี่แหละ
อ่า ครับ อืม อืม รถเดิม ครับ
เพิ่งเปลี่ยนท่อเพื่อเตรียมจะขึ้นจูนใน stage 2
สอง
เพราะว่า stage แรกเนี่ยมันอาจจะรถหน้าตาเดิมๆจูนได้เลยอ่ะฮะแต่พอขึ้น
อืม
stage 2อาจจะต้องมีท่อมีกรองว่ากันไปนะครับคราวนี้ถ้าท่านอยากเอาไปจูนทุกวันนี้หลายๆที่จูนถูกมากหมื่นกว่าบาทบางที่ก็
ครับ อืม
20,000อ่ะแล้วแต่คุณศรัทธาที่ไหนไปที่นั่น
ครับผม
แต่ APR เนี่ยครับเขาเป็นคนที่จะแต่งรถที่แบบเป็นแบบนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Audi TT Volks Scirocco นะครับหรือว่าจะเป็น Volks Golf คือ APR เนี่ยเขาดังเรื่องนี้อยู่แล้วรถคันนี้ต้องย้ำว่ายังไม่เคยจูนนะครับถ้าท่านที่แบบชอบรถเดิมๆอยากได้เดิมๆอยากได้ห้องเครื่องเดิมๆอยากได้เครื่องเดิมๆแบบนี้ถูกใจท่านแน่นอน
ใช่แล้วครับ
และท่านจะเอาไป modify ต่อท่าไหนเรื่องของท่านเลยใช่แล้วละครับรถคันนี้ในตลาดขายกันเท่าไหร่ไม่รู้ต้องคุยแบบนี้นะครับ
เลือก อือฮึ
และรถคันนี้มีอยู่ในตลาดมากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้ด้วยนะครับและรถสภาพเดิมๆแบบนี้จะมีกี่คันก็ไม่รู้ด้วยนะครับเราเคยทำคลิปให้แล้วเดี๋ยวท่านไปย้อนดูนะครับเราทำคลิปตั้งแต่วันแรก day one คือวันที่จ่ายตังค์เลยอะวันที่รถมาถึงเราอะที่เรายังลอกติ๊กเกอร์
ครับ ที่เราลอกติ๊กเกอร์กัน
นะครับเรามีตั้งแต่วันแรกยันวันนี้นะครับวันนี้รถเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับมีการเก็บสีบ้างนิดหน่อยเก็บอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบจะต้องทำให้มันสมบูรณ์เราทำทั้งหมดแล้วนะครับถ้าท่านเอาไปได้แค่ต่อยอดเรื่องของเติมน้ำมันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ อืม อืม
ถ้าท่านอยากจูนอยากให้มันแรงก็ว่ากันไปนะครับอ่ะรถคันนี้นะครับราคาถามว่าถูกไหมคำตอบคือไม่ถูกถามว่าแพงไหมคำตอบคือไม่แพง
ใช่ครับ ไม่แพง
แต่ถ้าเปรียบเทียบกันกับสมรรถนะรถคันนี้กับราคาที่เรากำลังจะบอกไปเนี่ยโคตรถูกเลย
ใช่แล้ว
จริงถ้าท่านเคยลองขับนะผมจะบอกว่ารถมัน1เกาะถนนดี 2แม่งแรงแบบแรงอะ
อืม ติดตีนอ่ะ
<laughs> แรงอะและน้ำหนักแม่งแค่นี้เครื่อง
อ่า
2,000 น่ะ
ใช่
สบายมากครับเพราะเราขายแค่เพียง
789,000 บาทเท่านั้นครับ
ใช่แล้วครับท่านครับถ้าหากว่าคุณเครดิตดีนะครับยกหูหาเรายอดจัดไฟแนนซ์ขึ้นอยู่กับท่าน
ใช่แล้ว
อย่างน้อยๆกำมาสัก100,000ก่อนได้เป็นเจ้าของรถแบบนี้แน่นอนนะครับอยากซื้อรถกัน
ใช่แล้ว
X เชิญครับ
ติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0649969996 ได้เลยครับ
ใช่ครับแล้วเราไม่ได้มีแค่ X คนเดียวนะครับเรายังมีพนักงานอีกหลายท่านคอยต้อนรับท่านอยู่นะครับน้องๆหรือว่าน้องเซลล์ของเรานะครับนมใหญ่ทุกคนสามารถขึ้นงานได้หึ่ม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 เลย
ฮะ ผู้ชาย
กูเห็นอ่างเพิ่งเปิดกูเอาซะหน่อย
อ๋อ
ใจแล้วละครับน้องของเราทุกคนนะครับคือบริการดีเยี่ยมถ้าท่านไม่เชื่อท่านกดเข้าเพจของเรานะครับที่มีชื่อว่า DCAR
ครับผม
D Dog แล้วก็ CAR ครับกดแล้วก็ตุ่มถูกใจแล้วเข้าไปดูคำว่ารีวิวก่อนตัดสินใจซื้อต้องฟังจากเสียงผู้ใช้จริงถ้าคุณอ่านรีวิวแล้วเราบริการดีและท่านให้คะแนนที่ดีถ้าคุณเห็นแล้วแล้วคุณเชื่อตามนั้นเรามาลองพิสูจน์กันครับว่าสิ่งที่ผมทำไปทั้งหมดเป็นผลลัพธ์แบบอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเรากดเข้าดูรีวิวนะครับถ้าหากว่ารู้สึกว่าเอ้ยใช่ซื้อครับซื้อคันนี้ได้เลยวันนี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ